มาเลย
เมื่อวานไอ้เฮียโอเว่นแม่งเข้าไอดีนี่ไอดีนี้มา เอ้ยวันก่อนปะวะไทม์ที่เอเว่นเข้ามา วันก่อนปะ
วัน อืม บอกก่อน
ไอ้เฮีย
มาวะ
ไม่พวกคุณว่าเป็นมึงไงไม่ก็พี่เอเว่นแม่งไม่พูดเว้ยใครวะไอปอนปะวะไอปอนหรือเปิดไมค์ปะ ไม่ใช่ ไอวะ นั่งทายกันตั้งนานไอ้สัส
ไทยก็มา
สองเกมมั้ง
แล้วมันก็ไปเหรอ
มาเล่นสักสองตาแล้วก็ไป
อืม
แล้ว
เอาถ้าเกิดมึงอยากรู้ว่าเป็นกูหรือเปล่าให้มึงหากูในเฟซนี่
ผล วันนั้นมันไม่ออนเพื่อน เป็นเกนจิ
หานานยังวะ
แอล
อะไรวะ
โอเอซิส
Oasis ว่ะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูมาแป๊บ
อียิปต์อียิปต์
นี่ก็ได้
เฮ้ยเวลหนึ่งก็มาว่ะ บนเขาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ
มาโชว์ไก่ฮันโซด้วย
อ้าว อ้าวอะไรวะเนี่ย ทำไมดี เอ พี เอส drop วะ
Look at this team.
เหมือนกำลังจูน
We're gonna do great.
โอ้ยเฮีย
กำลังจูนที่อะไร drop จริงวะ
แหลก
เดี๋ยวปรับกราฟิกกัน รู้สึกว่าตอนนี้เครื่องไม่ได้ปิดนานไม่ไหว
Healing boost. Move to the beat.
งั้นเดี๋ยวกูออกตานี้ก่อนแล้วกันให้คนอื่นเข้าเข้ามาเล่นกัน
อ้าว
แล้วตาหน้าจูนอะไรก็น่าจะเสร็จ
โอ้ยเราเข้าหลัง
หึไม่ขี่
ชิบหายแล้วโดนแล้วโอ้ เชี่ยกระตุกแล้ววะ
โอ้ยฟาร่า
เกนจิไอสัตว์ โอ้โหเกนจิ
อื้อหือ
อ๋อชิบหายแล้ว healer จ๋าไม่มีแล้ว เปลี่ยนเป็น healer จ๋ากัน
Never stop fighting for what you believe in.
แอนนาชิคเก้นอิน
เกนจิเข้าหลัง โอ้โดนหลับแทนว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
อื้อหือ
โอ้แอนนาแอนนาสวยว่ะ
งา กูฝึกตั้งนานไอสัตว์ท่าเนี่ย
เซยต้าว่ะ โอ้โหก็อดแดมโอ้โห
งูเรา
มุมอับไอ้เหี้ย แตกเลย อื้อหือ ขอเปลี่ยนซับเถอะวะ
Old soldiers are hard to kill.
ไปช้าเหลือเกิน
I'll be watching over you. Patching you up.
เฮ้ยหิวไม่ได้เฮ้ยโอเค กระตุกแปลกๆว่ะ
อืม
อุ้ย ไปด้วย
Heilstrahl aktiviert.
ไม่คีไม่คี
ตายละ
ตีตาย
อุ้ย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 
โอเค เกนจิ ริปเปอร์
You should be at peak performance level.
มาริปเปอร์ชุบเรา
ได้อยู่สวยงามว่ะ
Let's get you back out there.
ฆ่าตาย
หลัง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 
I could use some assistance.
อ้าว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 
I'm on fire.
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอันติอันติพร้อมแล้ว
โอ้โห
ชิบหายแล้วโอ้โหสวยงามว่ะเกนจิสุดยอดว่ะ
เอ้าเฮีย
Verdammt.
โอ้ยโดนช่วยด้วย โอ้ย justice เล่นพอบบโอ้ยเฮีย ฟาร่าเอฟเป็ด อื้อหือฟาร่านี่ยกให้เลยว่ะ
I must go where I'm needed.
ให้เขาเลยว่ะใจเนี่ยเฮีย ไปด้วยเพื่อน <laughs> อย่าทิ้งกรู
โอ้โอ้โอ้ overtime
ไปเลยเกนจิ โอ้ชิต หิวให้แป๊บไม่ต้องห่วง
ไป
เรียบร้อยแล้ว จี จี
เย่
วู้ สวยงาม
Healing stream engaged.
I'm on fire เป็นแรงนี่แบบคุณนั่งเล่นสามตาไอ้เหี้ยโคตรน่าเบื่อเลยด่านเหี้ย
Let's get you back out there.
ขออนุญาตเลยแล้วกันไม่งั้นนี่แหลกตายฮะ
You needed a doctor?
ช่างแม่งมาเถอะเล่นซับเล่นไปแล้ว อ้าว ไป
Where does it
อ่ะเดี๋ยว
ไหวอยู่มั้งเนี่ยเขาคงไม่แก้เกมหรอกมั้ง เคนจิก็โคตรโหด เลย
I could use some assistance.
ขวา
อันนี้ให้แม็กกี้อยู่โอ้ยโดนโดน แม็กกี้กูโดนเพื่อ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 
Let's get you back out there. Right beside
เคนจิกูจะตายหายละ อยู่ไหนวะเคนจิ เขาโดนเขาแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยหิวไม่ทันชิบหายโอ้โห
อุ้ย
ไรฮาร์ดว่ะ ไม่โมงงี้เลย
เลยฮาร์ดเทสเป็นท่าเชือกปะ
A clean bill of health.
ไปเลย ดิ
You needed a doctor? Damage amplified.
damage แล้วยิง
นะจ๊ะ
ตัวยิงเสือมีตัวเดียวได้ไง แม็กคีอยู่ไหนกันไม่รู้ นี่ไงมันมีฟาร่ามาตัวแล้วว่ะ อู้เฮียโดนดัน
Help me!
โดนเข้า
Where does it
โอ้กล่องฮิว โอ้ไปด้วย
Better.
อือ โอ้โห โดนฮันโซ คุยทอกมากเลย รู้สึกว่าฮิวคนเดียวไม่ค่อยไหว
The wonders of modern medicine.
กำลังไปกำลังไป
Let's get you back out there.
หืมไอชิบหายแล้วมาตายตอนกูนี้พอดีเลย กำลังเดินไปฮิวแม็กคีตายละไอ้เหี้ย กูโดนตามเลย โคตรห่วย
Back in the fight.
ทำไมกูตายบ่อยจังวะ
ก็ ไม่ออก
ชิบหายละเกมนี้
You needed a doctor? I can use some.
โอ้โหโอ้โหชิบหายอีกละ ไอ้เหี้ยอันตีสวยตลอดเลยอะ
โอ้
โอ้โห และอันตีกูเพิ่งเสร็จคืออะไร the fuck ตัวเก็บ เขาเยอะเหลือเกิน
Starting over from the beginning. You seem well. I'm taking care of you.
ติ๊บไอ้
Where does it hurt?
อ้าวเฮียกูใส่ skin นี้มาชิบหายละ
อยู่กับโซเยอร์แม่งละ
Damage boost engaged.
ชิบหาย โอ้โดนดันออกอ่ะ
อื้อหือ
You needed a doctor?
เป็นหกต้องสอยเนี่ยฟาร่า
โหเฮ้อชิบหาย โอ้โหโซเยอร์ชิบหายแล้วกูโดนแล้ว หืมเกนจิเขาแม่งเอาเรื่องว่ะ
ใครมันคอน contesting อยู่วะเนี่ย
A clean bill of health.
เขาไง
ฟาร่า
กระตุกไว้เฮีย ไม่ได้ปิดคอมมาสอง วันแล้วเนี่ย
Let's get you back out there.
เฮ้ยท็อกจริงๆ หลังกำแพงตัวหนึ่งฟาร่า
เออมึงไม่เก็บ ควาย
Healing stream engaged.
ชิบหาย โอ้กอดเป็นสิบตัว
นะ
อะไรวะเนี่ยโหนี่ขนาดเขาไม่มีขนาดเขาไม่มีซับเลยเนี่ย กอด
The wonders of modern medicine.
พวกมึงอยู่กันไปได้ยังไงวะไม่มีซับเนี่ย
Let me get you patched up.
โซเยอร์มาแล้วโซเยอร์โซเยอร์จะทิ้งกูโซเยอร์ช่วยกูด้วยโอ้ยชิบหายแล้วโซเยอร์โซเยอร์โซเยอร์ไม่ถึงไม่ถึง โอ้โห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 โอ้โดนกระแทกโดนกระแทก อ้าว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 โซเยอร์อยู่ไหนตายห่าละกู โอ้โห
อืมอื้อหือ
สามสี่ตัวลุมอยู่ในนี้คุณพระ บ้าไปแล้ว
โอ้โหวิดีโอ
เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
The wonders of modern medicine.
วันแม็กวัน คิวอะเดี๋ยวว่า
มีคน contest อยู่อ่ะเฮ้ย
You needed a doctor?
ทำไมคลิกไม่โดนเลยวะ patch ใหม่เพิ่งมาแล้ววะเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเมอร์ซี่มันกดได้สั้นลงกว่าเดิมวะเนี่ย
They're all over me.
มันปกติ
สั้นมากโอ้โอ้โอ้โดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว โอ้โหหลบก็ไม่ทัน
Where does it
โอ้โหเฮียละ ชิบหาย โอ้โห แล้วไรฮาร์ดเอากูก่อนด้วยไอสัตว์ คืออะไร ตันเสร็จไม่ว่าชนกูด้วยประเด็นเอากูก่อนเลยคุยชิบเป่ง
Valkyrie online.
โอ้โหยกให้เขาเลยว่ะเกมเนี้ยไอ้เหี้ยนี่ขนาดพวกมึงเอ้ยโอ้มีเซนยาต้านี่ว่ะ
I'm taking care of you.
เซนยาต้าตายคุย
เอามาทำเพี้ยอะไรวิดีโอ
แอะเอามาเหี้ยอะไร
มันทำเพี้ยอะไร
หมดเลย
อ้าวปากดีด้วยเหี้ย
จบเลย
Play of the game.
โบโบ
เปซับเร็วเปซับเร็ว ไม่มีละเอาหมดละ ทำไมไม่ใช่กูล่ะ Why not me วะ แป๊บนึงนะ แล้วปอนมีไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรีคอมแป๊บนึง